สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูคำพันธุ์จะทำ มะนาวเชื่อมค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะนาว แล้วก็บีบน้ำมะนาว บีบเมล็ดออกเรียบร้อย เราก็มาคั้นเกลือค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่ 1จ้า บีบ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 นวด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  คั้นเกลือรอบที่ 1ล้างน้ำออกเลยค่ะ ต่อไปเราก็คั้นเกลือรอบที่ 2ค่ะ FC ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ คั้นเลยค่ะ บีบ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  คั้นให้ลดความขมของมะนาวนะคะ ความขมความเปรี้ยว พอแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ ต่อไปคั้นเกลือรอบที่3ค่ะ พอแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยจ้า ล้างน้ำรอบที่1ค่ะ ล้างน้ำรอบที่1ค่ะ ต่อไปล้างน้ำรอบที่2ค่ะ เปิดน้ำออกค่ะ ต่อไปล้างน้ำรอบที่3ค่ะ จะเห็นได้ว่ามะนาวเราใสค่ะ มะนาวใสน้ำก็ใสค่ะ FC ค่ะ เตรียมนำไปเชื่อมได้เลยจ้า พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนในการเชื่อมค่ะ ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายกิโลครึ่งค่ะ ใส่ไปเลยจ้า น้ำตาลทรายกิโลครึ่ง น้ำเชื่อม ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ FC ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป 200 มิลลิลิตรค่ะ น้ำเชื่อม 200 มิลลิลิตร นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ปึ๊บ ไปเชื่อมในระดับไฟปานกลางนะคะ FC ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ FC ค่ะ มาดูกุมพันทำมะนาวเชื่อมกับ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ EP ที่ 48 ค่ะนี่ค่ะ กำลังสวยกำลังเดือดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคำพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เพลงรอหันกับ FC ค่ะ รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลงคลื่นเครงรอหันหันษา บรรลุพันษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ร่วมสร้างสรรค์รอหันจัญญา บรรยายบรรหารกลันไกร สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี รอเรือรอเรือสองตัว อย่ากลัวเรียกว่ารอหัน พยัญชนะรอเรือคู่กัน ออกเสียงอันเร็วพลันทันใด บรรเทาบรรทัดบรรเลง ครื้นเครงรอหันหรรษา บรรลุพรรษาบรรพชา เลือกสรรมาบรรดาบรรจง บรรทมบรรพตบรรลัย ตั้งใจอ่านเขียนรอหัน บรรทุกบรรจุกรมธรรม์ ร่วมสร้างสรรค์รอหันจรรยา บรรยายบรรหารกลั่นไกล สุขใจบรรเจิดเลิศล้ำ เรียนรู้ฝึกอ่านเขียนคำ อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี อ่านเขียนซ้ำจดจำได้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะ รอหัน คำที่มีรอหันจะมีรอเรือสองตัวนะคะ รอเรือตัวแรกเขียนแทนด้วยไม้หันอากาศ รอเรือตัวที่สองเขียนแทนด้วยนอหนูค่ะ การสอนอ่านคำที่มีรอหันควรที่จะมีบัตรคำศัพท์ควบคู่กับบัตรคำอ่านด้วยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวคำพันธ์จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะ มาดูค่ะ นี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ EP ที่ 48 ค่ะ สวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ สวย มะนาวเชื่อม อร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว เราจะใช้ไฟอ่อน นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ FC ค่ะ เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งก่อน นี่ค่ะ สวยงามจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องเลยค่ะ มากินมะนาวเชื่อมด้วยกันนะคะ FC ท่านใดที่จะสั่งซื้อสามารถที่จะทักแชทมาได้เลยค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ FC ค่ะ มะนาวเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เฮงๆ ปังๆ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห FC ค่ะ ดู ใกล้แล้วค่ะนี่ค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ ถ้าขึ้นเป็นฟองแบบนี้คือโอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ เดี๋ยวคำพันธ์จะตักใส่ภาชนะ ถ่ายให้กับ FC ดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันดูค่ะ สีสวย สีสวยงามวาววับเลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ FC ค่ะ ดูค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ค่ะ สวย สีสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามเป็นมันเงางามวาววับ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องเลยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ มะนาวเชื่อม ให้ดูใกล้ๆ เลยค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งถาดค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งถาดพอดีเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ EP ที่ 48 นะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ